พอดีมีท่านผู้ชมสอบถามมานะครับว่าเจ้าเหล็กตัวนี้นะครับเอาไว้ทำอะไรนะครับเหล็กตัวนี้นะครับเรียกว่า stirrup หรือว่าโกลนนะครับชื่อเดียวกับโกลนที่ไว้เหยียบตอนขี่ม้านะครับเขียนเหมือนกันด้วยนะครับหน้าที่ของเขาก็คือใช้ในการเหยียบนะครับตอนขึ้นสายนี่ครับ จะเหยียบเสร็จปุ๊บนะครับแล้วก็ทำการดึงสายนะครับเพื่อทำการขึ้นสายอย่างนี้นะครับก็เป็นประโยชน์มากนะครับแล้วก็สะดวกด้วยเราสามารถใช้เท้าเดียวในการเหยียบนะครับในการขึ้นสายได้ อีกหน้าที่หนึ่งก็คือใช้ในการแขวนนะครับสามารถแขวนเก็บไว้ได้เพราะว่าหน้าไม้ถ้าเกิดเราบางทีเราพิงไว้นะครับมันอาจจะร่วงหล่นได้นะครับการแขวนก็เป็นการเก็บรักษาที่ดีแบบหนึ่งนะครับก็เห็นได้ว่าโกลนนี้มีประโยชน์ค่อนข้างมากเลยนะครับสำหรับหน้าไม้ แล้วหน้าไม้ที่ไม่มีโกลนนะครับเขาขึ้นสายยังไงนะครับถ้าไม่มีโกลนเนี่ยการขึ้นสายจะยุ่งยากนิดนึงนะครับเพราะว่า บางทีก็ต้องทำการวางกับพื้นนะครับแล้วก็ดึงลงอย่างนี้นะครับหรือ ทำการ ดันไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็ขึ้นสายหรือ จะเป็นการ เหยียบนะครับ เหยียบไปที่ตัว ลิ้มหรือว่าปีกของหน้าไม้โดยตรงนะครับแล้วก็ดึงนะครับนี่ก็เห็นได้ว่าการมีโกลนเนี่ยก็ทำให้การขึ้นสายหน้าไม้สะดวกขึ้นมากเลยครับ